ถ้าหากไม่ใช้ ผลิตภัณฑ์ของเรา ดูแลผู้ป่วยมะเร็งโดยการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของผู้ป่วยจัดการกับมะเร็งเอง ทางเลือกปัจจุบัน ใช้อะไรครับ คือมือนี้เกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากยาเคมีบำบัด6รสครับ6รสมือครับ อันตรายไหม แต่ ยานี้เขาถูกฉีดเข้าเส้น เพื่อจะไปจัดการกับเซลล์มะเร็งในระบบของเรา มีอะไรเหลือครับ เพราะฉะนั้นเซลล์อย่างอื่นตายไหม เรายินผลข้างเคียงไหม หวังว่ามันจะจัดการกับเซลล์มะเร็งได้มากกว่าแค่นั้นเองถูกไหม แล้วเคยไหมที่พบว่ามันรอดแล้วคนรอดแล้วไม่กลับไปเป็นอีกเคยไหม ส่วนใหญ่กลับไปเป็นใหม่ใช่ไหม โชคดีว่ามันฆ่าเซลล์มะเร็งได้ นะโดยไม่ฆ่าเซลล์อื่นมากนักแล้วไม่ตายก่อนที่จะหาย แต่ปัจจุบันนี้ข้อมูลยืนยันว่าจากการสำรวจนะฮะของดร.โจนส์ที่เบิร์กลีย์เขาบอกว่า คนที่เข้าไปทำคีโมนะในระหว่างที่เป็นมะเร็งเนี่ยหรือระหว่างเป็นมะเร็งไปทำคีโมเนี่ย25 ปีของการสำรวจของเขาพบว่า คนที่อยู่ในระบบเนี่ย ตายด้วยคีโมมากกว่าตายด้วยมะเร็ง ทำไมแล้วก็ต่อไปข้อมูลต่อไปก็คือว่าคนที่เป็นมะเร็ง ถ้าไม่มีการรักษาด้วยคีโมอยู่ยาวนานกว่าคนที่ทำคีโม4 เท่า คนที่เป็นมะเร็งเต้านม อยู่กับมันได้ โดยที่มีคุณภาพชีวิตโอเคอาจจะปวดบ้างเล็กน้อย12 ปีครึ่งโดยเฉลี่ย แต่ไปทำคีโมทำฉายแสง3 ปี เพราะฉะนั้นเลือกเอานะครับ เลือกเอาแต่ศาสตร์ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้เขาไม่พูดกัน เขาไม่พูดกัน แล้วก็ต่อไปก็บอกว่ามีข้อมูลยืนยันว่าถ้าแพทย์เป็นมะเร็ง บอกว่าให้ไปทำเคมีบำบัดเอาไหม9 ใน 10 คน ไม่เอา แล้วทำไมมาให้กับคนไข้ เขาไม่ได้ผิด เพราะเขาไม่มีวิธีอื่น9 ใน 10 คนอย่างน้อยก็1 ใน 10 ก็โอกาสช่วยก็ยังได้ แต่ถ้าเขาไม่ทำก็ผิดเหมือนกัน ถูกไหมครับก็เห็นใจเขา ถามว่า นั่งอยู่ในเนี้ยถ้าเป็นมะเร็งเอาไหมคีโม ทำยังไงครับ?